แดกยำเสร็จเดี๋ยวไปแดกหลับต่อแดกยำเสร็จเดี๋ยวไปแดกหลับต่อ ช่างเบนซ์บอกมาครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามากิน ยำแซ่บๆชื่อร้านมาแดกยำ แล้ว
ยำละ
อย่างละ20เดี๋ยวเราไปลองดูมันจะ
ดูล่าละ
แซ่บบ่
อ๋อ
ทุกคนอย่าลืมไอติมนะไอติมก็มาด้วยนะคะ
<laughs>
โอเค
เราไปดูในร้านกัน
เข้ามาในร้านดีกว่า ตามไอติมมาเลย
นะครับเดี๋ยวดูเมนูอาหารก่อนนะนะแป๊บนึงนะ จบ
ครับก็อันนี้เป็นเมนู อันนี้เป็นรายการทอดนะครับปีกไก่เฟรนช์ฟรายข้าวหมูทอดชีสบอลไก่ป๊อป นักเก็ตชีส ราคาทุกอย่าง20ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูตำครับตำแตงตำถั่วตำไทยปูปลาร้าซั่วหอยดองปลากุ้งสด ลาบ
เป็นลาบ
เล้งต้มตีน
ก็จะมีพวกเมนูต้มแล้วก็
เล้งและต้มตีน
โอ้ทุกคนมีเมนูข้าว
มีข้าวไข่เจียวไข่ดาวข้าวสวยข้าวเหนียวขนมจีนนะครับแต่ว่าไม่ได้ผลิตที่จีน ช่างเบนซ์บอกมา
แล้วก็มีเมนู
ในรายการเป็นซีฟู้ดครับ จะมีปลาหมึกหอยนางรมหอยแครงหอยเยี่ยวม้า เฮ้ยหอยเยี่ยวม้า
ไข่ไข่ ไข่เยี่ยวม้า
เป็นซีฟู้ดกับ เป็น
ยำ
ยำเป็นน้ำซีฟู้ดกับน้ำยำนะครับเมนูจะแยกกัน
20บาททุกเมนู
ทุกอย่าง อย่างละ20เดี๋ยวเรามาดู ว่าจะแดกยำหรือจะแดกตีนนะฮะ
ยำตีอี
อ้าวมีเรื่องแล้วครับ ให้นิ้วกลางด้วยมาแดกยำ
นะครับ อันนี้ก็ระหว่างรอเมนู ดูกับข้าวของเรา
นะ ของก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะเหมือนถวายข้าวพระ ก็แย่พยาธิครับเดี๋ยวมาลองดู
หอยนางรม 20 บาท 20 บาท นี่หอยนางรม
ก็
ค่ะ
แทบอยู่ครับแทบอยู่
แล้วก็ชิมมันอื่น
วันนี้น้ำ
อันนี้ต้ม
ต้มเล้ง
ไม่ใช่น้ำชิ้นนี้จะหมดเลยแล้วเราก็มัวแต่ถ่าย ต้องรอให้
วันนี้นะครับ
อันนี้หมู
หมูทอด
ทอด
หนูขอรีวิววันนี้นะ
เป็นไงบ้างคะ
แจ่ว ได้ครับได้
โอเค
ลองรีวิว
ดูดิกะเพรา 20 บาท
ลองกะเพรา
20 บาท ยอด
กินหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ครับหิว
โห
ไม่ใช่แย่งพวกเรากินหมดเลย
อันนี้คืออะไรครับ
อะไรอ่ะปลาหมึกอะไรนะคะ
ไม่นี่
อ๋อเห็ดทอดเห็ด
หนัก
ทอง
แบบ
อร่อยมาก
อ่ะ โหดูกุ้งนะคะตัวประมาณ ยอด ต้มเล้ง20 บาท
ของข้าวเดียว
อันนี้ข้าวไข่เจียว เฮ้ยไปไหน อ้ายนัว
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหมหมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป
เครื่องจักรก็ได้ทำลายล้าง เหลือแค่นี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะ
ให้คะแนนให้คะแนน พวกน้ำยำซีฟู้ดอะไรพวกนี้ถือว่าผ่านครับรสชาติดีกลมกล่อม เล้งนิ่มหวานไปหน่อยไม่ค่อย work ไม่ร้อน ข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวก็โอเคพอได้ พวก ยำกุ้งสด ตำกุ้งสดก็แซ่บอยู่ พวกของทอดก็พอได้ครับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็หมูทอดอร่อยอยู่ รวมๆ เต็ม10เอาไป7แดกยำเสร็จเดี๋ยวไปแดกหลับต่อ ช่างเบนซ์บอกมาครับ ครับก็ ร้านครับตั้งอยู่ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ วิ่งถนนสุขสวัสดิ์มาสุด กม.20 ถึง3แยกพระสมุทรเจดีย์เลี้ยวขวามาทางป้อมพระจุลนะครับวิ่งมาประมาณ500 เมตรร้านก็อยู่ทางซ้ายมือ ชื่อร้านมาแดกยำครับมาแดกยำ
แดกยำมาแดกจนปากแดงเลยเด้อ
เครื่องจักรทำลายล้างสิ้นซากแล้วนะฮะก็กินขำๆนะครับ ถือว่าผ่าน แย่พยาธินิดหน่อย
ไม่แย่อะ
โอเคครับ แดกยำพระสมุทรเจดีย์ แดกเสร็จแล้วก็แดกหลับต่อนะฮะจังเบนเต็มตัว